สาธุ การตักบาตรเนี่ยครับได้บุญ แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราได้ทั้งบุญและได้ช่วยสิ่งแวดล้อมด้วย ปัจจุบันเนี่ยนะครับวัดในเขตเมืองหลายแห่งกำลังมีปัญหาเรื่องการจัดการขยะ ซึ่งสาเหตุหนึ่งนะครับมาจากอาหารที่ญาติโยมตักบาตรส่วนใหญ่ก็จะมาพร้อมกับถุงพลาสติก กล่องพลาสติก แก้วพลาสติก ขวดพลาสติก ไปจนถึงกล่องโฟม จึงทำให้แต่ละวัดนะครับเกิดขยะมากถึง 50-60 กิโลกรัมต่อวัน ลองคูณดูนะครับปีปีหนึ่งแต่ละวัดจะมีปริมาณขยะมากถึง 21,900 กิโลกรัม หรือมากกว่า 20 ตันเลยนะครับ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้พระสงฆ์และวัดต้องมาเสียทั้งเวลาแรงงานและก็ปัจจัยในการจัดการขยะที่เกิดขึ้น เราลองลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนวิธีการตักบาตรแบบไม่ให้เกิดขยะเลยดีไหมครับ เรื่องการจัดการปัญหาขยะภายในวัดเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็ต้องใช้ความเข้าใจความร่วมมือนะครับ ทั้งจากวัดซึ่งเป็นผู้รับนะครับ แล้วก็จากชุมชนหรือว่าผู้ที่ตักบาตรเนี่ยซึ่งเป็นผู้ให้นะครับ จะต้องใช้การร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายเลย ซึ่งเราก็มีตัวอย่างที่ดีนะครับของวัดแล้วก็ชุมชนเล็ก ๆ แห่งหนึ่ง ที่ช่วยกันลดปริมาณขยะจากการตักบาตรเนี่ยมานานกว่า 50 ปีแล้วนะครับ ที่นี่ก็คือที่วัดวิเวกวรารามจังหวัดตราดครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพร
อยากจะให้พระอาจารย์แนะนำตัวและก็แนะนำวัดแห่งนี้หน่อยครับ
อาตมาพระมหามงคลยติโกเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้
โดยปกติแล้วถ้าภาพที่เห็นตักบาตรโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นการตักอาหารหรือตักข้าวเนี่ยใส่ในบาตรหรือว่าถ้าเป็นเมืองหน่อยเนี่ยแน่นอนว่าซื้อถุงแกงซื้อข้าว
เจริญพร
ที่เป็นใส่ถุงแล้วเป็นถุงพลาสติกเนี่ยครับใส่ลงไปในบาตรหรือว่าในย่ามหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ที่นี่ก็จะไม่ได้ใช้แบบนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช้แบบนั้น
อืม
ที่นี้ใช้เป็นหม้ออวย
อ๋อ
เป็นหม้ออวยเลย
ก็คือเอากับข้าวใส่ลงไปในหม้อเลย
กับข้าวใส่ลงในหม้อเลยพอช่วงเช้าเนี่ย เราก็หิ้วไปลูกหนึ่ง
อ๋อครับ
ไปถึงก็ไปวางแล้วไปแขวนตามที่ญาติโยมก็เตรียมไว้
ครับ
แขวนไว้แล้วก็รับลูกใหม่จากโยมมา
อ๋อครับ
อย่างนี้จะเป็นอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมาอยู่อย่างนี้
ครับผม
ตักบาตรแบบนี้โดยใช้หม้ออวนนี้ น่าจะ 50-60 ปี
อืม
ประมาณนั้น
ตั้งแต่ทำมาโอ้หลายสิบปีเลยเนี่ยครับถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นๆเนี่ยวัดเราก็ถือว่าจะไม่มีขยะพลาสติกเลยอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ขยะพลาสติกถ้าว่าไม่มีเลยก็คงจะไม่ถูกนักแต่ว่าถ้าลดขยะพลาสติกได้เนี่ยได้แน่นอน
อืม อืม
เพราะว่า โดยทั่วไปเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายโดย ก็จะใส่อาหารมาในถุงพลาสติก
อืม
แต่ตรงนี้เรามีหม้ออวยเนี่ย
ครับ
เอาไว้ใส่กับข้าวโยมก็ไม่ต้องเอาถุงพลาสติกมาใส่กับข้าวใส่ในหม้ออวยมาเลย
ครับ
อย่างนี้ก็ลดขยะเป็นถุงพลาสติกในส่วนนี้ไปได้
โอ้ครับผม ก็ที่ฟังดูก็ดูเป็นวิธีการที่น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าจะเป็นโมเดลให้อีกหลายๆชุมชนหรือว่าหลายๆวัดนำไปทำตามนะครับวิธีการจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ
ภาชนะหมุนเวียนที่เรียกกันว่าหม้อหูหิ้วบ้างหม้ออวยบ้างเนี่ยทางวัดที่ต้องเตรียมหรือทางพระผู้ที่ไปรับบาตรจะต้องเตรียมตรงนี้รูปใดที่จะไปรับบาตรก็จะต้องดูแลเรื่องหม้อตรงนี้เคยสืบถามว่าจากก่อนหน้าหม้ออวยเป็นอะไรก็บอกว่าเป็นโถเป็นถ้วยเป็นกระเบื้อง
อืม
ซึ่งดูแล้วก็หนักและก็แตกง่ายแต่ถ้าเป็นหม้ออวยเนี่ยแตกยากและก็เบากอบกับมีหูหิ้ว ต่อด้วยสายทำให้หิ้วได้หลายใบ ตอนเช้าที่เราไปรับบิณฑบาตเราก็เอาหม้ออวยไปด้วย ก่อนที่ โยมจะมาใส่บาตรตักบาตรนี่เราก็เอาหม้ออวยวางไว้ตามที่ที่เขาเตรียมไว้ให้ แล้วโยมก็จะใส่หม้ออวยที่อยู่กับบ้านมาให้พระกลับมายังวัด
เหมือนกับแลกกันอย่างนี้
เหมือนกับแลกกันอย่างนั้น
อืมครับ
สลับกัน รับหม้ออวยที่มีอาหารก็นำกลับมาฉันที่วัด
คุณป้าใส่บาตรทุกวันไหมครับ
ใส่ทุกวัน
ใส่ทุกวันเลยและในมุมมองของคุณป้านี่คิดว่ามันยุ่งยากไหมในการใช้ตักบาตรโดยใช้หม้อแบบเนี้ย
ไม่ยุ่งยากอะสบายดี ดีกว่าเราใส่ถุงพลาสติกไปบางทีพระไม่ฉันนะ
อืม อืม อืม
เพราะท่านขี้เกียจแกะ
อ๋อ <laughs> ฮะดีกว่าใช้ถุงพลาสติกเนาะ
ดีกว่า
ไม่มีถุงพลาสติกก็ใช้อันนี้มันก็ดีจะดีที่สุดแต่คือ
อืม
เราก็ลดพวกถุงพลาสติกเรื่องภาวะโลกร้อนอันนี้
อืม ครับ
ก็ดีอ่ะ
มันดียังไงครับอันนี้มันขนาดมันกำลังดีไหม
ขนาดกำลังดีเนี่ย
โอ้
แล้วก็พระใช้ง่ายมันเบา
มันเบา
เพราะว่าแผ่นหิวหลายลูกนะ
เออ ครับ
ก็หม้อนี้มันก็สะดวกดีอ่ะ
ครับ
เพราะมันมีฝาปิดแล้วมันหิ้วง่ายมันไม่หกง่าย
ครับ
แล้วก็มันไม่แตกด้วยมันอย่างเก่งมันก็แค่บุบนิดหน่อย
ครับ
ส่วนมากที่วัดนี่ไม่ได้เปลี่ยนถ่ายใช้หม้อใบนั้นเลยเพื่อความสะดวกไม่ต้องไปล้างภาชนะอื่นๆอีกไม่ต้องจัดไม่ต้องเตรียมนะเอาใช้ภาชนะนั้นเลย ก็สะดวก เสร็จเรียบร้อยก็เอาภาชนะนั้นไปล้าง ให้สะอาดแล้วก็ครอบตากแดดไว้ ให้แห้งเพื่อเตรียมไว้ นำไปให้โยมตอนเช้าในวันต่อไป
หม้ออวยแต่ละใบที่เห็นอยู่นี้นะฮะมีอายุกว่า 50 ปีเลยนะครับหลายใบชำรุดก็ต้องซ่อมแซมกันไปเพราะว่าหาซื้อมาทดแทนกันไม่ได้หลวงพ่อและก็ชาวบ้านก็แจ้งว่าเคยถามไปยังโรงงานเขาบอกว่าเลิกผลิตไปนานแล้วแต่ถ้าใครพบเห็นและทราบว่าที่ไหนยังมีขายช่วยแจ้งเบาะแสหรือว่าจะส่งมาถวายวัดก็ยิ่งดีเลยนะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย
บ้านหนึ่งมีถุงพลาสติกอย่างน้อยก็ใบหนึ่ง ในแต่ละวันอย่างนี้ถ้าสมมติว่าพระรับบิณฑบาต10 บ้าน ใช้ถุง พลาสติกอย่างน้อยก็10 ใบ ในแต่ละวัน360 วันก็คูณเอาเองว่าถุงพลาสติกเท่าไหร่แล้วก็คูณด้วยจำนวนพระ ถ้าพระเป็น100 รูปก็ไม่น้อยนะ ถ้าวัดใดเห็นความสำคัญตรงนี้อยากจะปรับเปลี่ยนในการ รับบิณฑบาตโดยการใช้หม้ออวยก็จะเป็นการดีมากๆการใช้หม้ออวยนี้ก็ต้องมีการเตรียมการก่อน โดยกำหนดสายรับบิณฑบาตคุยกับญาติโยมให้ชัดแล้วกำหนด บ้านกำหนดพระ ให้ชัดเจน เราก็สามารถจะทำได้นะ
ก็นับว่าเป็นโมเดลตักบาตรแบบรักโลกที่น่าสนใจทำได้ไม่ยากและไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับลองแชร์ไอเดียนี้ไปให้วัดที่คิดว่าน่าจะนำไปปฏิบัติได้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาเล่าให้ฟังกันบ้างคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยฝากกด Subscribe ที่ช่อง YouTube Green Thailand และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิธีรักโลกคลิปต่อไปของพวกเราครับ